ค่ะขึ้นบันไดกันเลยนะคะ
นี่จับนี่จับนี่
จับเรา
จับข้าง
ไปจับเรา จับเรา ไปค่ะขึ้นไปก่อน
ๆเออจับข้างๆจับ
นี่ไปดูกัน นี่เดี๋ยวขึ้นไปก่อน นี่ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว มากัน ไปเข้าไปข้างในกันค่ะไปข้างใน นี่นะคะ
วันเสาร์
นี่ ไปกันนะคะ ไปกันเลย Oh my god
โอ้นี่โรงเย็น
ฮะ
ลง
Oh my god แดดร้อน ทุกคน ไปฝั่งไปฝั่งมานี่ไปไหน ไปค่ะ ทุนดูนะคะ กว้างมากวัดนี้ดู กว้างมากเลยอ่ะทุกคน ไปกันค่ะ นี่ก็จะเป็นคำอ่านนะคะ ไปกันเลย ไม่ใช่อ่ะพ่อ อย่าเพิ่งนะ นี่ มาผิดฝั่งค่ะ มาผิดฝั่ง <laughs> ไป อันนี้ก่อนเลยนะคะ ไปนี่กันค่ะ Oh my god คนคือเดี๋ยวให้รีวิวมันจะสูง แค่ไหนนะ เราไป
ถ่ายถ่ายข้างหลังเลย
นี่ คนข้างหลังเรา นำเลยอ่ะ มาดูกันนะคะ โอเคค่ะ ไปนั่งค่ะ
หรือส่งเสียงดัง ห้ามถ่ายภาพจิตรกรรมโดยใช้แฟลช ห้ามทิ้งขยะเรี่ยราด ห้ามบ้วนน้ำลายลงพื้น ห้ามจุดธูปเทียน น้อมบูชาด้วยน้ำใจเลื่อมใสศรัทธา ห้ามซื้อขายสิ่งของบริเวณพระบรมธาตุธรรมเจดีย์ ห้ามนำอาหารหรือเครื่องดื่มเข้ามาภายในบริเวณพระบรมธาตุธรรมเจดีย์ ห้ามสูบบุหรี่หรือสิ่งที่มึนเมาภายในบริเวณพระบรมธาตุธรรมเจดีย์ ห้ามจับต้อง ขีดเขียน หรือกระทำสิ่งใด อันก่อให้เกิดความเสียหายแก่ปูชนียวัตถุ ขอบพระคุณทุกท่านที่เคารพสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
เราต้องงดใช้เสียงเมื่อกี้ เราต้องงดใช้เสียงนะคะทุกคน เมื่อกี้งดใช้เสียงเพราะเขาบอกว่างดใช้เสียงทุกคน โอ้ยค่ะ อุ้ย my god ทุกคนข้างหลังค่ะ คือเราต้องนำหน้าทุกทีเลยเหรอ ต่อไป มาตรงนี้กันค่ะ เราจะลงไปข้างล่างดิ นี่ก็คือที่เราขึ้นมาคือ
พระเขี้ยวแก้ว หรือพระคันตธาตุสี่
อันนี้เราให้ดูไปแล้วนะคะตอนนั้น เราก็จะไปลงไปข้างล่างกันนะคะ ไปค่ะ ลงไปข้างล่างกันนะคะ ทุกคนเรามาคนเดียวอะ พ่อตามหลัง ทำไมเราต้องนำหน้าตลอดเลยอะค่ะ ไปกันค่ะ ลงมาข้างล่างนะ นี่ลงมาข้างล่างแล้ว เดี๋ยวขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ